สวัสดีครับ วันนี้ก็มาชมป้านชา สะสม ใช้งาน ผลงานศิลปิน ที่เป็นป้านชา ที่ตกแต่งด้วยมังกร อีกใบหนึ่งของทางร้านนะครับ ซึ่งปั้นใบนี้ เป็นผลงานของ ศิลปิน ลำดับสอง จางเหวยจิง ซึ่ง สอบได้ ลำดับสอง เมื่อ ห้าปี แล้วก็ รอที่จะประกาศเป็นลำดับหนึ่ง ภายในปีนี้ ซึ่งได้ข่าวมาว่าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู ของผลงานท่านนี้ ก็ เป็นปั้นใบ ที่ผมกำลังจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกัน เป็นปั้นใบจริงเลยนะครับ กับเจ้าของผลงาน ซึ่งยังเป็นศิลปิน ที่มีอายุน้อยอยู่ อนาคตไกล เพราะท่าน จะขึ้นเป็นศิลปินระดับหนึ่งใน อีกไม่ กี่เดือนข้างหน้านี้ นะครับ ป้านชาใบนี้ มีมีชื่อทรง ชื่อว่า ซาน จู หลงติ่ง ซึ่งแปลว่า ป้านชา กระถางธูปมังกร นะครับ ซึ่งถ้าผมเปิดฝาแบบนี้ แล้วผมปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นกระถางธูปสามขา ซึ่งเป็น ได้รับ แนวความคิดจากกระถางธูปนะครับ มาตกแต่ง ที่มือจับแล้วก็ ที่ปากด้วยมังกร ดินที่ใช้ปั้น เป็นดินเก่า เป็นดินบริสุทธิ์ อยู่ในตระกูล ตี่เฉาชิง ซึ่งเรียกตามใบประกาศที่ศิลปิน ให้มา เรียกว่าหยงคว่านตี่เฉาชิง ซึ่งแปลว่าดินตี่เฉาจิง ตี่ เฉาชิงบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ในที่นี้ก็หมายความว่า เวลาเราได้ดินชั้น ตี่เฉาชิงมาเนี่ย ก็จะมีดินที่มีชั้นบน ชั้นล่างของดินชนิดอื่น ผสมอยู่ ซึ่งก็ต้องคัดออก เพื่อจะให้ได้ ตี่เฉาชิงที่บริสุทธิ์ นะครับ ซึ่งดินตีเฉาชิงที่บริสุทธิ์ก็จะเป็นออกสีม่วงๆแบบนี้มองถ้าเราไม่ได้มีใบประกาศอาศัยใบประกาศก็จะตีเป็นดิน จื่อหนีเฉาชิงก็อยู่ใน ตระกูลของ จื่อหนี ก็มาดูป้านชาโดยรวม การตกแต่งโดยรวมของป้านชาใบนี้ ดูความคมชัด นี่นะครับเนี่ยตั้งแต่รอยต่อเลย ถ้าเป็นปั้นมือซึ่งไม่ได้เป็นปั้นบล็อกนะครับเวลาเขาเก็บรายละเอียดเนี่ยเส้นพวกนี้ต้องคม ลึก นี่นะครับแล้วก็ฝาขอบฝาดูมีมิติ ตัวนี้มีสองชั้นประกบกัน ให้เกิดมิติที่มีความสวยงาม มิติ ชั้นล่างลงไป นี่นะครับก็คมมาก เห็นไหมครับ นี่ การต่อก็เก็บงาน คมสวยงาม ซึ่งการแกะ การตกแต่งแบบนี้ ถ้าเทียบกับศิลปินหลายๆท่าน ก็ถือว่าสวยงดงามมาก นะครับดู มังกร แล้วดูส่วนปาก ด้านใต้ ความคมชัด เห็นไหมครับ ดูการตกแต่งที่ขาสามขา ก็เป็น ลวดลายที่เป็นมงคล อ่อนช้อยมาก ไม่ว่าลูกค้าจะใช้งาน ก็ได้ทั้งนั้นเห็นไหมตรงนี้รอย ประกบเวลาทำฐานก่อนแล้วก็ประกบลำตัว เห็นไหมครับจะมีความคมมาก ตรงมือจับ ดูรูปมังกร นะครับ แล้วก็ดูที่ฝา เป็นมังกรพันแก้ว มีมิติยกขึ้นมา ตรงนี้มีรูระบายอากาศเวลาจับก็จับลักษณะนี้ นะแล้วก็ จะมีลวดลายลวดลายต่างๆนี่ การเก็บงานที่ฝา ดูผิวดินชัดๆเห็นไหมฮะการต่อเห็นไหมงานด้วยมือก็จะมีอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้ นะครับก็เป็นเรื่องปกติ โอเค ดูภายใน เห็นไหมครับ ใบนี้ผมยังไม่ได้ล้างเท่าไหร่ ก็จะมีคราบอยู่